Empower Living Podcast สนับสนุนโดย
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand
เราต้องคิดถึงตัวเอง แต่อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง เพราะความรักที่ดีที่สุดคือความรักตัวเอง
ครับ
ความรักที่อยากให้ตัวเองพัฒนามีศักดิ์ศรีทุกคนต้องคิดถึงตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะอยู่คนเดียวอยู่ไม่รอดหรอก พี่เอนี่นะถางทางไปเนี่ยเลือดเนี่ยออกทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ฮะ
เลือดกบหน้าเลย มันเจ็บ
แล้วพี่ยังทำทำไมฮะถ้าในเมื่อมันเจ็บขนาดนั้น
ก็เราเป็นหน้าที่มันใช่เหรอพี่พี แล้วพี่พีทำรายการมันทำไม แล้วเลิกสักทีนะครับสอนลูกให้แข่งกับตัวเอง วิ่งอยู่คนเดียวในสนามอะวิ่งไปเบื่อกินขนมแล้วแต่ลองอยู่ในสนามเดียวกับนักกีฬาโอลิมปิกเลยตีสี่ถึงสนามแล้วไม่กินของมันของทอดมีวินัยในการซ้อมมากครั้งแรกเราก็วิ่งสู้เขาไม่ได้แต่สักพักนึงเนี่ยตาหลุดที่เขาใครจะรู้วันหนึ่งอาจจะชนะเขาก็ได้ วันนี้บอกได้เลยนะไม่ได้ดัดจริตเลยนะ
ครับ
คือมันพ้นความรู้สึกว่าเราต้องได้อะไรส่วนตัวแล้ว
ครับ
เรามีความพึงพอใจกับตัวเองแล้วแต่วันนี้เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยจริงๆ
และนี่คืออีกครั้งนะครับ กับการสนทนาที่ทำให้ผมได้มองเห็นโลกอนาคตได้กว้างมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของมุมของการศึกษา และมุมของการพัฒนาคน ให้สามารถรับมือกับการมาของ disruption ได้ จากอธิการบดีที่มีอายุน้อยที่สุดท่านหนึ่ง ในแวดวงของมหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ หรือพี่เอ้แห่งพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
น้อยที่สุดไหมครับพี่
ตอนนี้ยังน้อยที่สุดนะครับก็เป็นมา5ปีแล้วก็ยังอายุน้อยที่สุดอยู่ในปัจจุบันครับ
ตับ ครับ คือผมเชื่อว่าคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ย ต้องรู้จักพี่แน่นอนแต่วันนี้เราจะทำให้คนเขารู้จักพี่ในแง่มุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยคุย
ครับ
นะครับ ผมสงสัยมานานแล้ว ดูจาก character ของพี่ถ้าเห็นที่เห็นในตามสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย ดูเหมือนไม่ได้เป็นคนเคร่งเรื่องการเรียนหนังสือหรือว่าสนใจการเรียนเป็นจริงเป็นจังดูเหมือนเป็นคน entertain คนเก่งอะ
Yeah. Less stress, let your mind be free. Shift when the fog lift, you can finally see. There's a feedback loop that delay like an echo. Echo. Tune your frequency up and let go. Loud and clear is how you need to hear.
ที่จริงก็ใช่เพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นครู
ในวัยเด็ก ครับ ครับ
แล้วเราก็เกิดในบ้านพระครูอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีน้องๆนะครับ
ครับ ครับ
ที่อายุน้อยกว่าเราลูกครูคนอื่นเนี่ยพี่เอก็เป็นหัวโจกเพราะฉะนั้นการหัวโจกเนี่ยก็แบบพาขี่จักรยานไปจนภัยไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะครับ
ครับ ฮะ
ยิงนกตกปลาอะไรไปนะครับเพราะงั้นก็รู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลน้องๆ
ครับ
คอย entertain คอยช่วยเหลืออะไรครับพี่พีก็โดยปกติแล้ว เป็นคนที่ หัวเราะง่าย
ครับ
นะครับชอบเล่านิทานชอบ entertain ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ภารกิจหน้าที่บางครั้งก็ต้องแบบดุดันนะครับเข้มข้น
ครับ คือมันแปลก
ไม่เช่นนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
คือมันแปลกครับพี่อย่างผมเนี่ยเราเห็น character คนที่เป็นอาจารย์เนาะคนที่เป็นอธิการหรือคณบดี
ครับ ครับ
look มันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ครับอันนี้ไม่รู้ชมหรือว่าป่ะนะพี่พี <laughs> ครับ
คือ มันกำลังย้อนแย้งว่าสิ่งที่เราเคยเห็น frame ที่เราเคยมี
ครับ
กับวันนี้สิ่งที่พี่เอทำคนที่จบด็อกเตอร์ระดับนี้คนที่มีวุฒิภาวะขนาดนี้ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอย่างเงี้ย
ก็แน่สิครับเพราะว่าในโลกยุคนี้ที่เขาบอกว่าโลกยุค disruption เนี่ย
ครับ
มันเหมือนเดิมไม่ได้แล้วพี่
ฮะ
พีลองดูพี่พีก็พูดถูกนะครับ ในอดีตเนี่ย
ครับ
การเป็นอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์มหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่ต้องง้อใครเลยคนต้องแข่งขันกันเพื่อจะเป็นลูกศิษย์เรา
ครับ
เราก็ นะทุกคนต้องมาง้อเราแต่วันนี้นะครับทปมีข้อมูลนะที่แค่ล่าสุดมีเด็กอยู่ 200,000 มาแล้วอาจจะรับได้ถึงล้านก็ได้
ครับ อ้าว
วันนี้กลับไปว่าเราต้องไปง้อเด็กแล้ว
โอ้โฮ
ใครจะเชื่อมันจะมาถึงวันนี้เพราะงั้นพฤติกรรมของเราต้องเปลี่ยนไปละเราจะเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ไม่รอดแล้วก็สูญพันธุ์เช่นเดียวกันผู้บริหารทุกระดับอย่าว่าแต่อาจารย์เลยทุกอาชีพมีอาชีพไหนเนี่ยกล้าไม่เปลี่ยนบ้างเราไม่เปลี่ยนก็สูญพันธุ์สิพี่พี
ครับ ครับ ผมว่าพี่น่าจะต้องฝ่าทางตันมาเยอะ
โอ้โห
น้ำเชี่ยวแหละแล้วพี่ไปขวางเขาเนี่ยพี่ทำยังไงให้คนในแวดวงเขาสามารถกล้าที่จะเปลี่ยนได้
สุดยอดเลยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของการศึกษาถือว่าท้าทายที่สุดในโลกเพราะว่าเรากำลังคุยกับคนจำนวนเยอะมากๆที่มี
ครับ ครับ
ความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก
ครับ
แล้วก็ต้องคุยสื่อสารคนเก่งมากๆนะครับคนเก่งมากๆเนี่ยนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยก็เหรียญสองด้าน
ฮะ
คนเก่งมากๆนอกจากมีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ย ก็บางทีก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ง่ายเหมือนกัน
อีโก้มีไหมครับคนพวกนี้
เพราะไม่ธรรมดาทุกคนอีโก้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันมันทำให้เรามีความเชื่อมั่น
ครับ ครับ
ทำให้เรา คิดว่าเราสามารถทำได้เปลี่ยนแปลงได้อีโก้ก็จะว่าแล้วก็มีความเป็นบวกในตัวของมันเอง
ครับ
แต่ว่าพี่พี วันนี้เราเห็นชัดว่าโลกเปลี่ยน
ครับ
เราไม่ได้คิดเองเออเองสถิติก็บอกว่าเด็กก็ไม่มีแล้ว
ครับ
คนไม่สนใจปัญญาแล้วนะครับเพราะงั้นเราต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดเราไม่มีภาระรับผิดชอบก็ไม่เป็นไรแต่เราเป็นอธิการบดีเราเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดีเป็นนายกสภาวิศวกรต้องดูแลคนเป็นล้านเนี่ย
ครับ ครับ
เราเห็นเลยว่าเราต้อง ไปให้ได้เป้าหมาย ปรากฏข้างหน้ากว่าจะเป็นเป้าหมายพี่พีโอ้โหต้นหญ้ามันขึ้นแบบเต็มไปหมดแต่เราถือเคียวในฐานะผู้นำ
ครับ
พี่พีจะเคียวซ่อนข้างหลังเหรอ
<chuckles>
พี่พีก็ต้องทำหน้าที่นะครับถางทางไป
ครับ
ถางทางไปเอาพระถางทาง ถางไปเจออะไรมั่งงูฉกป้าต่อต่อยตกหลุม พี่เอนี่นะถางทางไปเนี่ยเลือดเนี่ยออกทั้งหน้าทั้งหลังเลยเลือดกบหน้าเลย
ฮะ
มันเจ็บ
แล้วพี่ยังทำทำไมครับถ้าในเมื่อมันเจ็บเสียขนาดนั้น
ก็เราเป็นหน้าที่มันใช่เหรอพี่พีแล้วพี่พีทำรายการมาทำไมพี่พีอยากเห็นว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ครับ
เราให้กำลังใจเขาเราเข้าใจเขาเขาจะต้องพัฒนาตัวเองเขาจะอยู่รอดเพื่อเขาและครอบครัวพี่พีก็ยอมเหนื่อยทุกวันเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่
ก็เรามาเป็นอธิการบดีแล้วมันเป็นผู้นำแล้วไม่ทำได้ยังไงหรือเราได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศจากภาษีอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะไม่กลับมาเปลี่ยนแปลงเหรอ
สิ่งที่พี่เอต้องการน่าจะเป็นเพื่อทำเพื่อคนอื่นมากกว่าแล้ว
แน่นอนวันนี้บอกได้เลยนะไม่ได้ดัดจริตเลยนะ
ครับ
คือมันพ้นความรู้สึกว่าเราต้องได้อะไรส่วนตัวแล้ว
ครับ
เรามีความพึงพอใจกับตัวเองแล้วแต่วันนี้เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยจริงๆ
พอเราคิดแต่ตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เราเห็นแก่ตัวโดยอัตโนมัติโดยเราไม่รู้ตัว
แน่นอน
และแต่ถ้าเราคิดถึงคนอื่นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีต่อให้เราเจอแรงเสียดทานเท่าไหร่อ่ะมันก็ยังไปต่อได้
เขาพูดถูกนะครับแต่อย่าไปว่าคนคิดถึงแต่ตัวเองนะครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าเราต้องคิดถึงตัวเองแต่อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ไหมฮะคนเราเนี่ยต้องคิดถึงตัวเองเพราะว่านะครับถ้าเกิดคนไม่ห่วงตัวเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเพลงอย่างดังๆนะครับที่เขาร้องอ่ะ
ครับ
The Greatest Love of All
ครับ
Whitney Houston ก็เคยร้องไว้ว่าความรักที่ดีที่สุดคือความรักตัวเอง
ครับ
ความรักที่อยากให้ตัวเองพัฒนามีศักดิ์ศรีทุกคนต้องคิดถึงตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่าคิดถึงแต่ตัวเองเพราะอยู่คนเดียวอยู่ไม่รอดหรอกนะครับเราเจริญคนเดียวคนอื่นก็ไม่เจริญเราเก่งคนอื่นก็ไม่เก่งเนี่ยสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้อันนี้คนก็ทราบแต่ของแบบนี้พี่พีต้องฝึก
อืม ครับ
มันต้องฝึกสะกดจิตตัวเองเหมือนกัน
อืม
ว่าอ่ะเราทำเพื่อตัวเองแต่เราคิดมากๆเพื่อคนอื่นทำทุกวันทุกวันต่อไปเป็นอัตโนมัติเราก็จะคิดถึงทำอะไรก็คิดถึงคนอื่น
อืม มันก็เหมือนเป็นการสร้างพฤติกรรม
ใช่เหมือนพี่พีขยันอย่างเนี้ยเพราะฝึกจนเป็นวินัยแล้ว
มันเหมือนกับว่ากว่าคนเราจะผ่านจุดนี้มาได้มันก็ต้องมีเรื่องราว
โอ้โห
ที่ต้องทนมา
เรื่องเชื่อว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เล่ากันได้นาน
ผมสนใจตรงนี้แหละมันมีเสียงสองกระแสกระแสหนึ่งก็เห็นด้วย
ครับ ครับ
ว่าดีมันควรจะต้องมีแบบนี้อาจารย์ควรจะต้องเข้ามาใกล้ชิดแต่กระแสของคนยุคผมเนาะยุคเราก็จะมองว่าเฮ้ย
ครับ ไปทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำมาทำไมใช่ ที่เจออย่างนี้พี่ต้องบริหารความรู้สึกยังไงฮะ
คำถามดีมากนะ
ครับ
ไอการบริหารความรู้สึกในยุคโซเชียลมีเดียซึ่ง
ครับ
ทำอะไรดีก็อาจจะมีเสียงสะท้อนอีกแบบหนึ่ง
ถูกครับ
ซึ่งอาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรง
ครับ
นะครับไม่เป็นความเป็นธรรมแก่เราเลย
ใช่
ต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับ เราไม่ได้คิดเองเออเองนะครับพอมาเป็นอธิการบดีพี่พี
ครับ ครับ
นะครับในปีแรกเมื่อ5ปีที่แล้วขึ้นเป็นประถมนิเทศนะครับ ก็มาถึงก็ นะครับเด็กเต็มหอประชุมเลย 7,000 คนขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาทุกคนครับ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอน้องนักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้าห้องสอบแต่เข้าห้องเรียนอย่างน้อย 80% ไม่ฉะนั้นจะเข้าห้องสอบไม่ได้สำหรับน้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็กรุณาสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับแล้วก็ต้องเล่าแบบนี้เป็น pattern ทุกคนอธิการทุกคนเขารักเด็กเหมือนลูก
ครับ
แต่เด็กนั่งหลับหมดเลย และพอจะลงเวที พี่พีเด็กรู้ได้กลับบ้าน
อืม
นะครับขอน้องๆปรบมือต้อนรับคณะบดี20คณะขึ้นให้โอวาทต่อ
<laughs>
เราส่งสัญญาณไปเครื่องรับไม่เปิดอ่ะ เด็กก็ไม่อยากจะฟังแล้วมันจะมีไปทำไมเพราะงั้นแล้ว
อืม
แบบนี้แบบเดิมๆมันไม่ได้ผลแล้วเราทำไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่า
ครับ
เราอยากจะทำอะไรให้เขาได้รับรู้รับทราบว่าเราห่วงเขา
ครับ
แต่เขาต้องฟังนะ
ครับ
เราห่วงเขาแต่เขาไม่ฟังสุดท้ายไม่ได้อะไร
อืม
สุดท้ายก็คิด ทันที แล้วไม่ได้คิดคนเดียวคิดกับนักศึกษาซึ่งทุกคนที่ลาดกระบังเขาเรียกพี่เอ
ครับ
พี่เอพี่เอเราต้องเซอร์ไพรส์น้องๆ นะครับปีแรกก็ปลอมตัวเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
ครับ
คนที่ร่วมคิดคือเด็กปีสอง นะครับปรากฏก็ไปนั่งปนกับเด็กปีหนึ่งไม่มีใครรู้เลยครับ
เพราะเขาไม่รู้จักพี่อยู่แล้ว
ฉันไม่รู้จักอยู่แล้วไม่สนใจที่การใคร
<chuckles> ไม่รู้จักอยู่แล้ว ใคร
นะฮะข้างหลังก็หลับ นะครับข้างๆก็ไม่สนใจ
ครับ
นะครับสักพักบนเวทีก็มีเสียงขอเชิญศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบังขึ้นให้โอวาทพี่พีเรียกแล้วเรียกอีก ไม่ลุกออกมา ข้างหลังว่าไงไหมเฮ้ยอธิการแม่งไม่มาเว้ย
ครับ
เราได้กลับบ้านแล้วเว้ยดีใจ
<laughs>
ก็เนี่ยก็เขาไม่อยากจะฟังอ่ะนะครับ
ใช่
สักพักหนึ่งก็มีต้นเสียงเรียกพี่เอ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 ก็วิ่งออกมาเฮกันใหญ่
ครับ
แล้วจากนั้นก็ให้โอวาทสคริปต์เดิม
อืม ครับ
ปรากฏฟังกันทั้งหอประชุม เขารู้สึกว่าพี่เอพยายามจะเป็นเพื่อนเขาพยายามจะเป็นพี่เขาเขาเลยให้โอกาสพี่เอ
ครับ
ฟังพี่เอพอถัดมาก็ มาเต้นแรป นะครับ
นี่ปีถัดไปรุ่นถัดไป
ปีถัดไปนะครับเพราะเด็กเรียกร้องว่าพี่เอต้องเซอร์ไพรส์เขาหน่อยนะคราวนี้เขาเรียกร้องละ ก็คุยกับน้องๆนะครับคณบดีให้คณบดีซึ่งต้องต่อคิวพูดกันตั้งนานเด็กก็หลับหมดให้เขียนคนละประโยคพี่พี นะครับแนะนำคณะตัวเองคณะถาปัตย์ก็เขียนมาว่า เด็กถาปัตย์ลาดกระบังประหยัดไฟที่บ้านมานอนค้างที่คณะ
โอ้สั้นๆแต่
ใช่มันจริงอ่ะเพราะว่าการบ้านมันเยอะนะครับเพราะทำงานอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ได้ใจ
แล้วก็บังคับคณบดีมาเต้นแรปได้3คน
อ๋อ
ปรากฏว่าสนุกสนานเลยโดยเฉพาะท่อนฮุกสุดท้าย นะครับถ้าใครชูมือขอได้เอนี่เอทุกคนเกียรตินิยมเกียรตินิยมเด็กเฮทั้งหอประชุมแล้วพี่ก็ถอด ไอ้เสื้อแรปเนี่ย นะครับแล้วก็ให้โอวาทสคริปต์เดิมครับพี่พีตอนนี้น้องๆนั่งยิ้มรับฟังกันทุกคนเพราะก็เห็นว่าพี่พยายามและอะไรก็ตามเป็นออร์แกนิก เพราะเราไม่ได้จัดฉากเราทำของเราเอง
เรียวทุกอย่างเรียวหมด
นะ ไม่มีภาพคลิปด้วยซ้ำไป นะครับมีภาพถ่ายโทรศัพท์มือถือมีคลิปก็ โทรศัพท์มือถือ เด็กๆถ่ายกันสนุกกันแล้วก็ไปแชร์ปรากฏพี่พีคนสนใจกันเยอะมาก
เอาไปแชร์กัน ปังมาก
ปังมากไม่ได้ตั้งใจ
เพราะพี่แหกกฎไงกฎกติกาเหมือนโอ้โหเราจบมาก็น่าเบื่อนั่งฟัง
ซึ่งมีความเสี่ยงเห็นไหม
ใช่
ถ้าเกิดไปร้องเพลงแรป6 นาทีแล้วมันแป๊กขึ้นมา อายสิครับ
ใช่
หรือกระแสสังคมอาจจะบอกว่าไม่เหมาะสมกับที่การมาทำอย่างนี้มีความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่แต่พี่
แต่งั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าไหม
ผมสนใจตรงนี้ว่าพี่กล้าทำทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีความเสี่ยง
เสี่ยงมาก
แล้วก็พี่ก็ยังกล้าชวนทีมงานคณบดีคณะอื่นมาเสี่ยงกับพี่อีก
ใช่แล้วทุกคนก็เสี่ยงด้วยความเต็มใจเพราะงั้นวันนี้ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณจะทำอะไรดีๆ
ครับ
ทำอะไรที่เปลี่ยนโลกทุกอย่างมีความเสี่ยง ทุก ทุกงาน เพราะงั้นถ้าเกิดบอกว่าเราเก่ง เราเป็นคนดีใช่แต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าไอ้ความเก่งความดีแล้วมีประโยชน์เลยเพราะเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ครับ เหตุ ผมเข้าใจว่าเหตุผลที่เขาไม่ค่อยกล้าเนี่ยทุกคนผมเชื่อว่าเขาดีหมดนั่นแหละแต่ที่เขาไม่กล้าอาจจะเป็นเรื่องของกลัวเสียภาพพจน์หรือเปล่า
ก็ต้องถามว่าการเป็นอธิการเนี่ยนะฮะหรือการเป็นอาจารย์ในการเข้าถึงเด็ก
ครับ
นะครับด้วยความสุภาพเนี่ยนะครับด้วยรูปแบบที่เป็นที่ยอมรับในโลกวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหม นะปลอมตัวเป็นเด็กแล้วก็แต่งตัวเป็นเด็กนักเรียนสุภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
นะครับใส่เสื้อกางเกงดำเข็มขัดแบบเด็กหรือไปเต้นแรปเนี่ยก็แต่งตัวสุภาพนะครับพอดีพอดีอะไรที่มันพอดีพอดีเนี่ยพี่คิดว่า อย่างน้อยมีความเซฟระดับหนึ่ง
อืม
นะครับและสุดท้ายก็กลายเป็นว่า นะครับรุ่นหลังๆคณบดีปลอมเป็นภารโรงก็มี
มี innovation เกิดขึ้น
ก็กลายเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับทุกมหาวิทยาลัยก็รู้สึกคึกคักในงานที่จะรับน้องปฐมนิเทศ
มันเหมือนกับว่าถ้าใครสักคนกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างแล้วเกิดการยอมรับมันก็เกิดการเป็นค่านิยมอันใหม่เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะกล้าแหกออกมาก่อนคนแรกเท่านั้นเอง
ครับ ซึ่งดีใจมากเลยว่า ทุกมหาวิทยาลัยวันนี้เขาก็ตือรือร้นเขาสนใจในเรื่องพวกนี้ซึ่งเขาสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่ารอจังหวะว่าจะมีใครทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
จริงๆในระบบของวิธีคิดนะครับผมว่าถ้าเกิดพูดถึงแค่ง่ายๆของ Design Thinking เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Human Centric
ครับ
อาจารย์กับเด็กก็ต้องมี empathize กันเนาะ
โอ้แน่นอน
แต่ว่าที่ผ่านมาเราไปตั้งบริบท set theme ว่าบทบาทเป็นตัวสกัดกั้นความใกล้ชิดเนี่ย
คือมันก็ไม่ผิดหรอกครับพี่พีเพราะว่า เราถูกสอนว่าต้องเคารพอาจารย์ซึ่งเราต้องเคารพอาจารย์นะครับอาจารย์อยู่ตรงนั้นเทียบเท่าพ่อแม่เลยนะ
ครับ ครับ
เด็กมาอย่างเนี้ยแต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะอยู่ตรงเนี้ยกว่าสัญญาณจะส่งมาถึงเนี่ย บางทีเขาไม่ฟังเขาก็เล่นของเขาก็มีโลกของเขามันเป็นโลกที่ดีด้วยนะเพราะเขาสามารถเรียนจากคนที่เก่งที่สุดในโลกเก่งกว่าเราอีก
ครับ ใช่
เพราะงั้นเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละเราต้องลงมาอยู่ตรงนี้พอมาอยู่ตรงนี้แล้วมันใกล้ชิดกันละ มันพูดอะไรเขาก็ฟังละ
เมื่อกี้ประเด็นนี้แหละที่ผมรอจะถามพี่เอในโลกใบนี้เราสามารถเข้าถึงคนเก่งได้มากกว่าอาจารย์เราอีก
ครับ
แล้วสถาบันการศึกษา จะอยู่ยังไง
เหนื่อย เหนื่อยมาก นะครับมันไม่ใช่แค่เด็กยุคใหม่สามารถเข้าเรียนกับอาจารย์ที่ Harvard MIT ซึ่งเก่งกว่าเราในวิชาเดียวกันแถมมีซับไตเติลภาษาไทยด้วย
ครับ โอ้เยี่ยมเลย
เราจะเหลืออะไรนะครับ แต่พี่ยังเชื่อว่ายังมีพื้นที่เล็กๆซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญ
ครับ
การคุยแบบนี้ นะครับหรือความใส่ใจกับการให้สัมภาษณ์กับพี่พี
ครับ
การใส่ใจกับกล้องการใส่ใจซึ่งมันมี interaction แบบนี้มันไม่น่าจะสูญหายไปจากโลกง่ายๆหรอกในอนาคตอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ
ครับ
ว่ามันมีการตอบโต้นะครับด้วยเทคโนโลยี 5G ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแต่วันนี้ นะครับมันยังมีช่องว่างอยู่ซึ่งอาจารย์เนี่ยต้องลงไปใกล้ชิดลงไปใส่ใจเขา
ฮะ
หรือสายตาที่รู้สึกว่า
ครับ
ไม่ใช่เขาแค่ลูกศิษย์อ่ะเขาเหมือนน้องเราเขาเหมือนลูกเราเขาเป็นเพื่อนเราอย่างเนี้ย เทคโนโลยียังสู้ไม่ได้
พี่กำลังทำตัวเองเหมือนเราเป็น mentor ให้เด็ก เราต้องเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่บทบาทอาจารย์อย่างเดียวเราต้องเล่นหลายลูกบางครั้งก็เป็น consult เล็กๆบางครั้งก็ต้องเล่นเป็นบทเป็นพี่
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งให้
ก็เหมือน
mindset ดีๆกับเด็กด้วย
พี่พีสรุปไม่หมดแล้วครับเหมือนเพลงของRoom 39 ใช่ไหมเพลงดังๆ
ครับโอ้เนี่ยแหละมันจะรูมเทที่นายกันนะเนี่ย
นะฮะ ใช่ไหมฮะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เธอแล้ว นะ
ครูต้องเป็นทุกอย่าง
ครับ
เป็นครูเหมือนเดิมก็ ต้องสอนหนังสือต้องสอนนะ
ครับ
ต้องสอนให้ดีนะครับไม่ใช่เล่น แต่จากนั้นแล้วเนี่ยเรารู้สึกเป็นเพื่อนกัน เชื่อไหมว่าเด็กที่ลาดกระบังมาหาพี่ได้ทุกวัน
ครับ
มาเดินไปกับพี่ก็เรียกพี่หมดเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะเป็นทุกอย่างให้เขาได้ ซึ่งไม่ง่าย ซึ่งเราทำได้นะแต่มันก็ค่อยฝึก
ครับ
นะครับมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกที่ว่าอยู่ดีๆเด็กไม่เรียกเราว่าพี่บางทีเราอาจจะแรกๆเราอาจจะ ไม่
มันไม่รับไม่ได้หรือเปล่าอะไร
นิด มันเป็นไปได้เพราะเรามาเป็นอาจารย์มาเป็นครูเนี่ยแต่สักพักหนึ่งเราจะรู้สึกมีความสุขนะ
ครับ ครับ
ที่เราได้รู้สึกว่า interaction น่ะ
แหมถ้าผมเป็นอาจารย์สักอายุ55แล้วนักศึกษา17 18เรียกผมพี่นี่ผมก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยกว่า
ใช่
เรียกว่าอาจารย์นะ
ในวิศวะอาชีพของพี่นี่นะอายุ90เขายังแทนตัวว่าพี่เลย
กลับมาในมุมของภาพใหญ่ของการศึกษา มันมีการดีเบตกันว่า เฮ้ยต่อไปไม่ต้องมีแล้วดีกรีพี่คิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
ต้องยอมรับว่าความสำคัญของดีกรีหรือปริญญาเนี่ย
ครับ
ลดน้อยแบบหัวดิ่งเลย
ครับ
ก็พี่พีดูสิว่าเดี๋ยวนี้คนจบวิศวะปริญญาตรี นะครับพี่เป็นนายกสภาวิศวกรด้วย
ฮะ ครับ
วิศวะจบปีละ 35,000 มาขอใบวิชาชีพวิศวะจะไม่ถึง 7,000 อยู่แล้ว
อืม
แสดงว่ารับปริญญาปุ๊บ ไม่เป็นวิศวะปั๊บเลย
ไม่ทำอ่ะงานนี้
ไปเป็นนักการเงินนะครับ
ยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์ไปขายผักออนไลน์รวย
ครับ
จบที่หนึ่งถาปัตย์ไม่เป็นสถาปนิกไปทำร้านกาแฟขายขนมรวย
อืม
รวยมากนะครับจบบัญชีมาไม่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีไปขายเสื้อผ้าออนไลน์รวย
อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้หมดหรือวันนี้ถ้าเกิดเด็กยุคใหม่พิมพ์คำว่า คนที่รวยที่สุดร้อยอันดับแรกในโลก พิมพ์ไปดูมีจบปริญญาตรีสักกี่คน
อืม
มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็จบมัธยมปลายสูงสุดบิลเกตก็จบมัธยมปลาย
ครับ
หรือแม้แต่มนุษย์ไอทีที่ดังที่สุดในโลกแจ็คมาจบครูภาษาอังกฤษ
อืม
เป็นตรงเลยหรือคนที่รวยสุดในประเทศไทยท่านก็ไม่ได้จบมัธยมด้วยซ้ำไป
ใช่
เด็กก็เห็นว่ามันเฮ้ยปริญญามันไม่ใช่แล้วจบวิชาชีพนี้มันไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดถามว่ายังจำเป็นต้องมีอยู่ไหมยังจำเป็น
ครับ
มหาวิทยาลัยยังจำเป็นต้องมีอยู่แต่ต้องไม่ใช่มหาวิทยาลัยแบบเดิมอีกต่อไป
ครับ คุณเป็นไงเนี่ย
เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อทุกคน วันนี้ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเรามีมอตโต้นะครับปีนี้ 60 ปี
ครับ <coughs>
เราคิดจนหัวแตกเลย เราคิดแล้วสุดท้ายคน ลงความเห็นว่าไงไหม วันนี้ยังจำเป็นต้องมีพระจอมเกล้าลาดกระบังไหม
อืม
โอ้ เฮ้ยถามแปลกเว้ย
เป็นวิธี
มาเรามีมหาลัยอยู่เนี่ย เขายังต้องการเราอยู่ไหมเขาต้องการมหาลัยอยู่ไหม ถ้าเกิดต้องการแล้วควรเราควรจะเป็นยังไง
อืม
motto แล้วก็เลยเป็นพระจอมเกล้าลาดกระบัง 60 ปี Go beyond the limit เพราะเลข 6 เนี่ยเขียนเป็นตัว G
ใช่
Go คือไปข้างหน้า
ครับ
beyond the limit ไร้ขีดจำกัด วันนี้มหาวิทยาลัย จะไม่จำกัดเฉพาะคนอายุ 18 จบม.6 เข้ามา ซึ่งไม่มีหายไปปีละแสนแสนแล้วอ่ะไม่มีคนแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ลาดกระบังรับเด็ก4 ขวบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว4 ขวบทำมหาวิทยาลัยเด็กเล็กแห่งแรกของประเทศไทย ให้เด็กเล็กเรียนกับศาสตราจารย์นายแพทย์
อืม
เรียนกับวิศวะอย่างพี่เรียนกับนักวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
เรียนกับทางด้าน smart farming
โอ้โฮ
ปรากฏว่าเด็กได้เรียนรู้ เราลงไปทำโรงเรียนสาธิตนะครับ เราทำมัธยม และเช่นเดียวกัน เด็กน้อยลงอายุ 18 นะครับ แต่ว่าคนที่จบไปแล้วนะครับ มีตั้งหลายสิบล้าน กลุ่มคนพวกนี้
ใช่
ทำไมไม่ กลับมาทำเป็นยูทูบเบอร์เป็นพิธีกรนะครับ เป็นนักตัดต่อนะครับ
ครับ
มาเป็นพ่อครัวนะครับ กระทะเหล็ก
ครับ
หรือทำอะไรก็ได้ วันนี้มหาวิทยาลัยต้องไม่เหมือนเดิม นะครับปริญญายังมีอยู่ก็ได้ประกาศนียบัตรก็ยังมีอยู่ได้
อืม
แต่บทบาทต้องเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง
น่าจะไปเล่นในบทบาทของ Reskill Upskill แบบ Unlimit อายุเลยใครก็ได้
Yes นะครับ ต้องเป็นแบบไร้ขีดจำกัด
อายุเท่าไหร่ไม่สนใจมาเลย
ไม่ 4 ขวบก็ได้10 ขวบก็ได้18ก็ยังได้
70ก็ได้
90ก็ได้ ขอให้มา
อืม
เพราะฉะนั้นมหาลัยต้องมีบทบาทแบบนี้
นี่คือทำแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ทำแล้วครับเกิดขึ้นหมดแล้วถ้านั้นไม่พอ พี่เอเนี่ยถ้าอยากชอบแข่งขัน
ครับ
จะแข่งกับคนเก่ง ต้องคบกับคนที่เก่งกว่า
ถูกครับเรียนรู้ไวกว่าด้วย
ใช่บางทีเราทำทั้งชาติก็สู้ไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมพี่พีเพราะฉะนั้นเราจะแข่งกับสิงคโปร์พี่ประกาศเลยว่าเราต้องแข่งกับสิงคโปร์ต้องคิดอย่างนั้นนะ
ถูกครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน พอเป็นอธิการบอกเราจะเอาชนะสิงคโปร์เจอด่าเลยครับ ไม่ได้บอกไปปล้นนะครับ บอกจะชนะสิงคโปร์ถูกด่าเลยด่าว่าทำไม่ได้ เงินก็ไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มี
ครับ
พวกเราอะ ถูกยัดเยียดความคิดที่เชื่อว่าเราอะยังไงก็สู้สิงคโปร์ไปได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคิดอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปแข่งอะ
แพ้ตั้งแต่ยังไม่สตาร์ตเลยครับ
ใช่ ดูมาเลเซียดิ
ครับ
เขาจับจ้องกับสิงคโปร์เพราะในอดีตเนี่ยมาเลเซียเตะสิงคโปร์มา
ใช่
ทำไปทำมาสิงคโปร์ไม่มีอะไรรวยกว่าเฮ้ยฉันยอมไม่ได้
อืม
ฉันจะสู้สิงคโปร์ ตาเนี่ยจดจ้องกับสิงคโปร์นะไม่ได้แข่งกับประเทศไทย
ใช่
ระหว่างที่แข่งกับสิงคโปร์ยังไม่ชนะนะครับ แต่ทิ้งประเทศไทยไว้นู่นเลย
ถูกต้อง
เพราะตามันจับจ้องคนเก่งมันจะแข่งคนเก่งไง เพราะงั้นการแข่งกับสิงคโปร์เนี่ยเป็นวิธีคิดที่ถูก
เปลี่ยนมุมมองว่าแข่งกับคนที่เก่งกว่าต่อให้เราไม่ชนะแต่มันอัตโนมัติว่าเราจะเหนือกว่าคนอื่นโดยอัตโนมัติทันที
โอ้โห ใช่ครับพี่พีวิ่งคนเดียวอะ
ใช่
แล้วเลิกสักทีนะครับว่า สอนลูกให้แข่งกับตัวเอง
ครับ
เลิกเลยครับ แข่งกับตัวเอง ไงอ่ะ เบื่อก็ไม่อ่านหนังสือละ
ก็แข่งกับตัวเองไง
เหมือนเราไปวิ่งวิ่งอยู่คนเดียวในสนามอ่ะ
<coughs>
วิ่งวิ่งไปเบื่อกินขนมละ แต่ลองอยู่ในสนามเดียวกับนักกีฬาโอลิมปิกเลย
ใช่
โอ้โห ตีสี่ถึงสนามแล้ว
นิสัยเปลี่ยนทันทีอะ
ไม่กินของมันของทอด มีวินัยในการซ้อมมาก
ใช่ครับ
นะครับ เป๊ะเลย ครั้งแรกเราก็วิ่งสู้เขาไม่ได้ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยตาเราอยู่ที่เขาวิ่งไปวิ่งมามันแคบไปเรื่อยๆนะ ใครจะรู้วันหนึ่งอาจจะชนะเขาก็ได้
ถูกต้องครับ
เพราะงั้นมันอยู่ที่ทัศนคติทำอะไรก็มีอุปสรรคทั้งนั้นพี่พี
ก็จะได้ ครับ
นะครับ ตื่นเช้ามาพี่เหนื่อยนะบางทีเหนื่อยเหนื่อยไอ้พลังที่บอกว่าลุกออกจากโซฟาที่ดูดพี่เออยู่เนี่ยแล้วออกไปวิ่งเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นอุปสรรคทั้งนั้นน่ะเกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ
ครับ
จะทำอะไรอุปสรรคมันก็มีหมด แต่รู้ไหมอุปสรรคมันมาจากใครมากที่สุด
ตัวเรานี่แหละ
โอ้โหพี่พีสุดจากตัวเองมากที่สุด นะครับ ไม่น่าจะทำได้น่ามันน่าจะเหนื่อย คนน่าจะไม่ชอบ
ครับ
คิดไปซะทั้งหมด ห้ามคิด ยุคนี้ disruption คิดใหม่ ทำทันทีนะครับ
ทำไม
เพราะวันนี้เราต้องสอนลูกหลานเราให้แข่ง การแข่งกับคนดีๆ คนเก่งๆเนี่ยมันผิดตรงไหน แข่งทางความดี
ใช่
แข่งทำให้เก่งขึ้นเนี่ยมันไม่ผิด พี่บอกพี่จะแข่งกับสิงคโปร์
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ไร้เดียงสานะครับ ก็ต้องคบกับคนที่เก่งกว่า คบกับเบอร์หนึ่งโลกคาร์เนกี้เมลอน
เอามาช่วยเราไง
เอามาช่วยเรา ใช่ไหมฮะปรากฏเรากระโดด
ครับ
สู้สิงคโปร์ได้เลย
ครับ
เช่นเดียวกันอย่างนี้ครับ คือ strategy พี่เอก็คือเราคบคนเก่ง ไร้ขีดจำกัด นะครับ แล้วคนเก่งเนี่ย
ครับ
โอ้โห เวลาเขาถูกใจเนี่ยเขาช่วยเต็มที่เลย ก็โอ้โหก็เห็นเราเนี่ย
ตั้งใจ
ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงประเทศใช่ไหมเขาช่วย วันนี้ที่ลาดกระบังเองน่าสนใจมากพี่พีมีมหาลัยระดับหนึ่งของโลกมาอยู่ และไม่ได้ใช้เงินภาษีเลย ใช้เงินภาคอุตสาหกรรมที่มาร่วมกันเปลี่ยนแปลง
อืม
ประเทศ เรามีสถาบันทางด้านโปรแกรมเมอร์ ที่ไม่มีอาจารย์
Coding
coding และฟรี มาจากกรุงปารีสที่ชื่อว่า Eco 42 ดังที่สุดในโลกมาอยู่ที่ ลาดกระบังประเทศไทย เป็นที่แรกใน Southeast Asia เพราะงั้นเราคนที่เก่งมาช่วยคนไทย ช่วยเด็กไทย
ครับ
เด็กไทยก็วิ่งเร็วขึ้น เพราะมีโค้ดดี คนเปลี่ยนโลกก็เป็นคนแปลกทุกคน นะครับ ถ้าเกิดโลกไม่มีคนแปลกๆ โลกก็คงไม่ก้าวมาถึงทุกวันนี้หรอก
ใช่
นะครับ เพราะงั้นก็ต้อง แต่ต้องแปลกในการเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น
ครับ
นะครับ เพื่อทำสิ่งที่ดีขึ้น แบบนี้แปลกไปเลยครับ พี่เอเนี่ยอาชีพก็เป็นวิศวกร เป็นวุฒิวิศวกรเลยเป็นอดีตนายกวิศวกรรมสถาน
ครับ
เป็นนายกสภาวิศวกรสมัยที่7นะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพทางด้านวิศวะ แต่พี่พีรู้ไหม ไอ้ส่วนที่อินที่สุดในชีวิตคืออะไร
ครับ
การสร้างคน
อืม
พี่ไม่ใช่เป็นนักการศึกษานะแต่พี่ ถ้าเกิดถามพี่พี่อยากทำอะไรพี่อยากจะสร้างคน
ปั๊มออกมาแบบนี้เลยนะ
สร้างคนนะครับเขาไม่จำเป็นต้องเรียนกับพี่หรอกนะครับแต่เขาได้แรงบันดาลใจไปเปลี่ยนแปลงองค์กรเขานะครับเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ดี
อืม อ่าใช่
นะครับเขามีคุณค่าองค์กรมีศักดิ์ศรีหรือเขาจะออกมาผู้ประกอบการเขาต้องไปรอด เขาเป็นคุณพ่อที่ดีคุณแม่ที่ดีเป็นลูกที่ดี นะครับ เป็นเพื่อนที่ดีโอ้โหการสร้างคนเนี่ยนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ใช่นักการศึกษาแต่ถ้าเกิดจะถามพี่อยากเป็นอะไรนะ
ครับ
พี่อยากจะเป็นนักสร้างคน เพราะว่าที่เราบ่นเรื่องปากท้อง นะครับเรื่องมลพิษเรื่องคนไม่รับผิดชอบเรื่องอาชญากรรมปัญหาการจราจรทุกเรื่องมันมาจากคน
อืม ใช่
เพราะคนมันก็โยงเรื่องการศึกษาท่านแหละครับพี่พีถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงการศึกษาได้กลับมาสร้างคนให้ดีได้ปัญหาทุกอย่างในประเทศในโลกแก้ได้หมดครับ
ทุกคนนะครับจริงๆแล้วใช้ชีวิตดั่ง empower living ตัวเองก็ได้
ครับชอบมาก
เรา empower ตัวเองไม่พอสิ่งที่เราทำได้เราก็สามารถ empower living ให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
ผมเชื่อทุกชีวิตมันมีคุณค่าอย่างที่พี่เอพูดทั้งหมดแล้ว
เยี่ยม
การพัฒนาตัวเองให้ไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทาง เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ อุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ถือเป็นบทเรียนและเป็นครูชั้นดี ที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด และนี่คือ Empower Living ในแบบของพี่เอ ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Channel โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เรื่องราวดีๆได้ที่
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand.